สวัสดีครับทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกครับ ผมจะพาทุกท่านมาแถวพระราม5นะครับ จะเป็นร้านอาหาร รสชาติอาหารใต้ครับร้านพี่หลวง ก็จะมีหลากหลายเมนูครับไม่ว่าจะเป็นเป็ดพะโล้ขาหมูพะโล้ ข้าวหมกไก่แบบโบราณดั้งเดิมนะครับแล้วก็แกงหน่อไม้ ใบเหลียงผัดไข่ แกงเขียวหวานแกงไตปลารสชาติเข้มข้นทุกเมนูครับผมจะเป็นแนวแบบบ้านๆเมนูเด็ดร้านนี้เลยนะครับก็จะเป็นข้าวหมกไก่ กะเพราเป็ด จานนี้ก็จะเป็นกะเพราเป็ดนะครับราคา60 บาท ชิ้นหนาๆเลยครับผัดได้แบบกะเพราได้หอมมากครับเป็นพริกสด แห้งๆหอมๆเลยครับผม รสชาติเป็ดพะโล้กลมกล่อมมากครับผม เป็ดชิ้นหนาหอมเครื่องเทศ หอมเครื่องพะโล้นะครับ หนังก็จะ หนาๆหนึบๆเลยครับผม ร้านจะอยู่วงเวียนพระราม5นะครับเส้นมุ่งหน้าสู่ สะพานพระราม5ครับ ร้านเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้านะครับปิดประมาณ 4 โมงเย็นแต่ส่วนมากเป็ดจะหมดก่อนนะครับประมาณบ่าย 2ก็เริ่มหมดแล้วครับ อีกหนึ่งเมนูเด็ดของร้านนี้นะครับก็เป็นขาหมูต้มพะโล้ครับ รสชาติแบบชาวบ้านทำทานเอง เข้มข้น ของคุณภาพดี เนื้อนุ่มหนังหนึบ รสชาติหวานนิดๆเค็มหน่อยๆกลมกล่อมเลยครับ ราคาขาหมูราดข้าว60 บาทนะครับสั่งเป็นกับก็เริ่มต้นที่60 บาท80 บาท100 บาทครับ มาครับจัดต่อกันที่คำนี้นะครับคำแรกไม่เป็นไรคำต่อไปขึ้นสวรรค์แน่นอนครับ น้ำพะโล้ที่นี่เด็ดจริงๆครับข้นหอม รสชาติกำลังดีเลยครับกลมกล่อมไม่หวานไปไม่เค็มไปนะครับ ดูหนังหมูนะครับที่นี่ เหนียวหนึบ เคี้ยวเพลินจริงๆครับมันหวานเจี๊ยบเนื้อนุ่ม สุดจัดครับน้ำซุปเข้าเนื้อเลยนะครับ ส่งเติมความสุขเข้าไปเรื่อยๆนะครับอย่าให้ขาดตอนกันครับ เมนูของทางร้านหลักๆก็จะเป็นข้าวหมกไก่ข้าวขาหมูแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับส่วนข้าวแกงเนี่ยจะหมุนเวียนแกงแต่ละวันไม่ซ้ำกันมาทานไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ของอร่อยมีให้เลือกมากมายครับผมก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามช่องมาถึงตรงนี้นะครับอิ่มแล้วขอนอนผึ่งพุงก่อนครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ชมช่องจริงจังกับเรื่องแดกมาถึงตรงนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านครับสวัสดีครับ